เวทีเฮาก็อยู่กลางตรงหน้าครับแต่พี่น้องมาเลย ฮอดแล้วครับพี่น้องครับ ฮอดแล้วฮอดแล้วสามพร้าวอุดร นะครับเวทีนี่ละตลาดนัดโคกระบือ <coughs> บ้านสามพร้าวนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดรพี่น้อง ตั้งเวทีใส่กลางทุ่งนาเลยโอ้แน่นอนขนาดเลย พื้นที่เฮา นะครับเอามาฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้อง นะครับแดดขนาดเลยบัดนี้ หาหมองจอดรถก่อนบัดนี้มามาโอ้แดดคักแต่พี่น้องนะครับบรรยากาศมันแดดคักเทบัดนี้ ไปไปเบิ่งดู แล้วจอดรถไว้ทางนอกก่อน แม่ค้าแม่ขายก็มาแล้ว นี่ครับสถานที่มื้อนี้ โอ้หมองจอดรถทีมงานหลายอยู่ดอก สวัสดีครับได้เครื่องดื่มจากพี่สมเกียรตินะครับเสียไปให้ทีมคอนวอย นะครับนี่เครื่องดื่มเครื่องดื่ม ได้ไปทีมคอนวอยก่อนครับพี่น้องผมกำลังตั้งเวทีอยู่พุ่น ฮอดแล้วครับสามพร้าวอุดรนะครับอ่ะเครื่องดื่มจากพี่สมเกียรติไปให้ทีมงานก่อนไปเข้ามาบัด ใส่ล่ะ น้ำอันเครื่องดื่มได้ดิหิวเครื่องดื่มไปให้ทีมงานคอนวอย พ่อใหญ่สมเกียรติเพิ่นพี่สมเกียรติสวัสดีครับลูกพี่สมเกียรติเพิ่นฝากมาให้ทีมคอนวอยว่าซั่น อ้าวโธ่ คือแดดคักแน่แท้ แดดแดดแดด ป้าดโธ่สวัสดีครับเอาผู้ละขวดผู้ละขวด
แล้วเลยเวทีโอ้ย
ผู้ละขวดผู้ละขวด
โอ้ขอบคุณครับ เอฟ ซี
จากพี่สมเกียรติครับคนละขวดครับนี่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ แล้วแล้วว่าสันเวทีแล้ววะ ลุงตู่ แก่ง่วงเท่านั้นแล้วว่าสันว่าพ่อใหญ่ยาว นี่ครับเวทีเฮา ฮอดหน้าเวทีล่ะครับพี่น้องมาดินี่เห็นพ่อใหญ่หัดแล้วเอาเอาเอา พี่สมเกียรติเออสวัสดีครับพี่สมเกียรติมันฝากมาให้เครื่องดื่ม
โอ้ยขอบคุณนะครับสมเกียรติครับ
เนี่ย เครื่องดื่มเครื่องดื่ม
สุดยอดครับ
สุดยอดเลย ไปปันกันเอา <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณทีมงานป๋าหัดนะครับตอนนี้เครื่องดื่มจากพี่สมเกียรติมาฮอดแล้วเด้อ นะครับอ่ะโอเคคลิปนี้ก็มาถึงหน้างานแล้วครับสถานที่ ที่จะทำการแสดงเมื่อแรง ลานเพื่อนเท่า ร้อยแปดสิบเอเคอร์นะครับ ร้อยแปดสิบเอเคอร์วันนี้ นะครับโอ้ยพ่อใจจ้อยนะนะมัวพ่อใจจ้อยนะ เอ้ยเกือบพ่ท่านเลยเนี่ย ครับขอบคุณ <laughs> ปลัดคิกอ่ะ <laughs> เอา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 ปันกันปันกันน้ำใจจากพี่สมเกียรติเพิ่นสนับสนุนมาจากเราก็เลยแวะซื้อมาให้นะครับพี่น้องอ่ะโอเค ป้าเดินบุกกว้างเนาะพอเนาะวันนี้เนาะ ป้านี่แหละมันจังแมนบาดเดี๋ยวต้องเอาศาสตร์มาพี่น้องหญ้าหญ้าบักย่างหนาเลยนั่งได้เลย แต่ว่ากันคือเอาล่ะปูศาสตร์นั่งคือเอาล่ะ สถานที่บักย่างกว้างขวางเลยพี่น้องเลย อ้าวหน้าเวทีเราสดๆตอนนี้นะครับพี่น้อง อากาศมันร้อนพี่น้องอากาศมันร้อนโอ้ถุงเสียดายแต่ไม่เนี่ยทำไมซะเสียเอาดอก โอ้ยพวกน่ะพวกเก็บถุงก็มีไหม พอสิเอาไปไหน เออมาเก็บไว้ใส่ของแนวอื่นนั่นมันหนาดีพี่น้องถุงนี่ เก็บไว้ก่อน โอ้โหขี่รถท้ายคลิปคือโหดแต่ว่า ผู้ใหญ่บ้านไม่ขี่รถท้ายคลิปเลยไหม เอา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 มันจังๆรถถ้าคุณ พอแต่มาหอดคือกันว่าน่ะขี่รถท้ายคลิปอยู่คุณ อืม <laughs> ลี่โฮมก่อนพ่อใหญ่แดดโอ้ลี่แดดก่อนเข้าโฮมก่อน อืม ลี่อยู่โฮม ลี่อยู่โฮม โอ้ขี่รถถ่ายคลิปมันคือแน่นอนเถอะวะ <laughs> ขี่รถถ่ายคลิป <laughs> เอาเอาเอาฮอดแล้วพี่น้องอย่าลืมเด้อมื้อแลงเด้อผู้ใดอยู่ไกลครับ อำเภอเมืองอุดรนะครับมาแวะมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องนะครับทีมงานเฮา นะครับทำการแสดงอยู่นี่ละมื้อแลงนะครับ เอา นั่นเด้พุ่น พุ่นพุ่นไปแล้วสดาคันดำๆพุ่น เบิ่งเอาตัว ขี่รถใต้คลิปไว้ว่ามันขี่มาไหมอ้อมเทียบใช่ไหม
อนุญาตจากไผ
นั่น เอื้อนใส่เอื้อนใส่เอื้อนใส่มึงดู
รับอนุญาตจากไผมา
อ่า <laughs> เอาแล้วเอาแล้วไปหัดขึ้นแล้วเอา <laughs> อันนี้รถตู้ลำโพงเราลงหมดแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับ โอ้มาหอดแต่ข้างนอกอีกพ่อ ป้าดสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาหอดมานั่นสองชั่วโมงแล้วครับ
เตี้ย
ครับ
ป้าดเถอะเอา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 ถอดรถบ่เป็นหยังดอก บ่เป็นผู้หญิงดอก นุ่มบ่ย่านดอกนะ เกี่ยวเขากินน้ำไปคนน่ะ
ยั่งยั่งครับ
มาแต่มาหอดเดี๋ยวนี้ละเพิ่นฝากซื้อเครื่องดื่มมาให้ทีมงานพี่สมเกียรติก็เลยซื้อมาให้ก็เลยถ่ายคลิปไปเบิ่งน้ำเบิ่งบรรยากาศ มีหยังกินเฮา
ทางคุณกำลังขายไก่อยู่
บ่ขายไก่ โอเคโอเค ไปพาพี่น้องรอเบิ่งอีกข้าวกัน สถานที่มื้อนี้นะครับติดถนน นะครับตลาดนัดโคกระบือ นะครับ ไม่ยังอีกบัดนี่ โอ้ ไม่ยังอีกรอบบัดนี้เนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่น้องหมิว ผู้ใดขายไก่ก่อนวะ ใส่ไก่น่ะ โอ้สภาพบอกว่าเขาเจ้าขายไก่ว่าซั่นว่าว่ามันไก่ที่บินได้ไหม
มาปล่อย
โอ้ ป๊าดโถ่
ปล่อยไก่ปล่อยไก่
เหมาไก่มาขายคักๆตัวเดียวนี่ผู้ใดล่ะเป็นเจ้ามือ
ปล่อย
บ่ผู้ใดเป็นเจ้ามือซื้อ เนี่ยบ่ทันมี
แม่
เอา
พอจะขาย
พี่น้องก็อยากกินปิ้งไก่ก็สร้างได้เด้อพวกลูกเอามาขายเอง ไม่เท่าไหร่เนี่ย
ไม่บ่ขายแถมฟรีขายแต่ไก่
โอ้ไก่เออ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบตัวหนึ่ง
ไม่ ไม่ห้าสิบบาท
โอ้ไม่ห้าสิบบาท
แต่ว่าไก่ละร้อยห้าสิบ
อืมสวัสดีลูกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
การเอาเทือกไก่เทือกไม่ร้อยสองร้อยพอดี
แมน
ถ้าจะใครเทือกไปไหนใช่ไหม
พักกันไล่สดขายไก่เอาคือดีแท้ซะนี่โทรศัพท์บอกว่านี่
แมน
ว่าแม่นอีหลี โอ้สองจ้าออก
แถมผักกระแยงพร้อม
มันเป็นมันเป็น
ผักกระแยงหลายๆพะนะแม่นบ่
มันเป็นตัวเลยเป็นบ่
นั่นอยู่ในหู
มันเป็นโอ้มันเกินมันเกินตัว
เป็นโต
เป็นตัวเลยเด้ ไก่เขาสวนกวางน่ะ
บอกกระดูกเลยว่าขาดนี่
เออได้เห็นให้
เอ้า
บอ
ใส่ล่ะ
เจ้ามาครับ
แหนมเนือง แหนม
ยังแต่
ยังแต่ไงมัน
ฮอดก็บ่คู่กัน
เออเอาเบิดละก็สร้างมัน เพิ่นนั่นทักไปบอกอยู่ว่าแหนมเนืองแหนมเนืองปุ้ยผักกระแยงก็สิได้เก็บเอาอยู่นี่ บอกก็บอกเก็บเอาก็น่าผักกระแยงนี่
แม่นแม่นกล่องน้อยน้อยกล่องหนึ่งนี่ล่ะ
มักเลยเด้นี่ ใส่ไปเก็บผักกระแยงเขานะเก็บไว้เด้อสิใส่ถุงนี่
มันหลายอยู่จั่งเลือก
แสดงว่ามันกำลังขายใช่ไหมดิ
ซาลาเปาใส่ผัก
กำลัง
ขอสิเอาไปไว้
กระแยง
ผักกระแยงแห้งก็กินได้เด้สิเก็บผักกระแยง
ยาสามเข็ม
ทางนี้ก็ไล่สดครับน้องหมิว นะครับ น้องหมิวแล้วก็ คุณแม่นะครับมาฮอดแล้วนะครับ มานั่งไลฟ์สดกับพี่สายชนพี่พุกลุก เอาพี่น้องนะครับบรรยากาศหน้างานเมื่อนี้ นะครับก็ถือว่ากว้างขวางดี นะครับเวทีเฮาก็ลงแล้วละนะครับ ผักกระแยงหลายหลายพะนะ อยู่กลางท้องนาแม่นี่หลีเพราะว่าฮอดผักกระแยงเต็มเทียบอยู่พี่น้องเลย ครับ เอามาแรงพ่อกันพี่น้องมาแรงพ่อกัน นะครับ ทางปุ่นและทางพี่เต้นหมอลำกำลังย้ายกันอยู่ตอนนี้นะครับ จานลอยกับเสียรถเขามาจอดทางในพี่ละ อ่ะโอเค นะครับคลิปนี้ก็จะขออนุญาตเอาซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะมาฮอดแล้วนะครับขอบคุณเครื่องดื่มจากพี่สมเกียรตินะครับเด้อนะครับขอบคุณหลายๆ นะครับฮอดแล้วฮอดแล้วจวดจวดจวด พอกันครับพี่น้องมาเลี้ยงขันผู้ใดบ่ได้มาเบิ่งหน้าเวทีก็จะลืมครับเข้าไปในกลุ่มนะครับ เพจหมอลำเพชรลำเพลินขายบัตรนะครับ